สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนเนาะครับเนาะแลงนี้เรากลับมาพบมาพ้อกันหลังจากหวยฮานอยออกไปแล้วเรากลับมาเบิ่งมาสรุปกันเนาะครับเนาะว่าสิออกตรงกับเลขที่หนุ่มโชคให้ไปบ่เนาะครับเนาะครับผมน้อยแรกเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาไปเบิ่งกันได้เลยครับ น้อยแรกน้อยเฉพาะกิจออก สี่ห้าสองบนล่างหนึ่งหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะสี่ห้าสองกับเขานี่พี่น้อง ห้าสองเขาตรงๆไว้นี่ วงให้อย่างดีได้ห้าสองหนึ่งแต้มจืด แต้มนี้เราต้องเฮ็ดสีเข้มๆนะพี่น้อง ต่อไป หน่วยกาชาดออกศูนย์หนึ่งสามสองหนึ่งพี่น้อง ศูนย์หนึ่งสาม ล่างสองหนึ่งพี่น้อง สองหนึ่งกับมะเขาอยู่สามตัวตัดเล่นได้พี่น้องด้วยนี่ นี่สองหนึ่ง ผมเคยบอกไว้อยู่นี่ ผมบอกอยู่ สามตัวตรงตัดเล่นนี่อ่านมึงนี่สามตัวตรงตัดเล่นมาเขาสองหนึ่งตัวนี้ได้อีกหนึ่งแผลพี่น้อง จืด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  ครับผม ต่อไปหน่อยพิเศษออก เก้าสี่เก้าห้าสามพี่น้อง ห้าสามมาเขาอยู่นี่เด้อ นี่ห้าสาม ห้าสามพี่น้องได้ห้าสามหนึ่งแผลจืด หนึ่งสองสามได้สามแผลแล้วพี่น้องสี่เก้ากับสี่หกตัวเดียวกันเคยบอกไว้อยู่เด้อพี่น้องเนาะถ้าซื้อสี่เก้าก็มาเอาสี่หกนำมันก็เขาก็กับพี่น้องอีกหนึ่งแผลจืดหนึ่งสองสามสี่ได้สี่แผลแล้วเนาะต่อไปหน่วยปกติออกหนึ่งแปดหกห้าสามพี่น้อง แปดหกมีบ่มีแต่หกเก้า แปดหกบ่มีแต่ว่าห้าสามมาเขาอยู่นี่อีกแล้วน้องเนาะนี่เข้าแผลที่สองห้าสามเข้าสองเทพี่น้องได้อีกแผลหนึ่งจืดเด้อแผลที่สองอันนี้แผลที่แรก สองสามสี่ห้าได้หาแผลแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ต่อไปน้อย วี ไอ พี ออก สองสองเจ็ดศูนย์สองพี่น้อง ศูนย์สองกับมะเขาอยู่นี่เด้อนี่เขาอยู่นี่นี่ ตัวจับคู่นี่แหละจับคู่ให้ศูนย์สองเลย ได้อีกหนึ่งแผลจืด เห็ดเค็มๆนะพี่น้องเนาะเค็มๆนี่มาเขาตัวเดียวส่วนพร้อมนี่กับตัวเดียวกันละศูนย์สองเอากันก็ได้นะพี่น้องเนาะถ้าอันนี้กับเขาก็เขานี่เขา จืด <laughs> จืดคือเขาแล้วพี่น้องแกนมันเลยลินโอเคต่อไปน้อยสามมาขี้ออกห้าแปดเก้าเจ็ดสี่พี่น้อง ห้าแปดเก้าเจ็ดสี่มีบ่ ห้าแปดเก้ามีแต่ บ่มี ห้ามีแต่ห้าสามห้าสองมีแต่เก้าสามกับหกเก้าโอเคบ่มีบ่มีกับพันไปนะพี่น้องเนาะมื้อนี้แตกหลายอยู่พี่น้อง แตก หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกวันนี้แตกไปที่หก น้อย วันนี้แตกหกน้อยได้อพี่น้องเด้อ หกน้อย จืด ครับผมจากวิ่งรูดแล้วไอจากจับจับคู่แล้วเข้าไปเบิ่งวิ่งรูดแล้วพี่น้องเนาะว่าวิ่งรูดสิเข้าตัวได้แน่ครับผมครับผมน้อยแรกเอาไปเบิ่งกันเลยสี่ห้าสอง เข่าสองแผลหนึ่งพี่น้องนี่ วิ่งรูดสองรูดสองกับเข่า อืมเข้าสอง จืด ต่อไปหนึ่งหนึ่งมีไหมหนึ่งไม่มีต่อไปศูนย์หนึ่งสามมีไหมไม่เขาเลขศูนย์นะพี่น้องเด้อเขาศูนย์แผลหนึ่งอยู่ ศูนย์หนึ่งสาม เก้าสอง ได้สองหนึ่งก็เขาได้อีก สองแต้ม นี่สาม นี่สอง ต่อไป เก้าสี่เก้าพี่น้อง ได้สองแต้มเก้าสองเทีย หนึ่ง สองโอเคต่อไปหนึ่งแปดหก มามี ห้าสามมามีต่อไปสองสองเจ็ดศูนย์สองพี่น้องได้สองเทียหนึ่งสองสาม เข่าสองนี่สามสามแต้มได้พี่น้องเด้อ หนึ่งสอง สามเข่าสามแต้มต่อไปห้าแปดเก้ามีบ่เข่าเก่าอีกแต้มหนึ่ง ห้าแปดเก้า ต่อไปเจ็ดสี่ บ่มี วิ่งรูดได้ เท่าไหร่อ่ะ ห้าได้เก้าแต้มได้พี่น้องเด้อวิ่งรูดได้เก้าแต้ม ได้เก้าแต้ม อันนี้แตกหกน้อยอันนี้อันนี้ได้วิ่งรูดได้เก้าแต้มเข่าเก้าแต้มป้าพี่น้องผมก็มาน้ำมีละวิ่งสองรูดสองเขาหมดนี่บ่นี่ สองสองเจ็ดนี่กับศูนย์สองนี่ผมได้หมด วี ไอ พี นี่ผมได้จังๆเลย กลับมาวิ่งอันนี้อีกอีกหยังกันล่ะ อันนี้วิ่ง วิ่งเก้านี่อันนี้แพ้นี่อีกนี่เก้าเก้านี่ ผมได้โอ้พี่น้องสุดยอดเลย ตาพี่น้องสุดยอดสุดยอดมื้อนี้แตกหลายแตกคักพี่น้องหกน้อยเก้าแผลวิ่งรูดเนาะพี่น้องเนาะโอเคครับผมสำหรับฮานอยมื้อนี้ก็ มีซ้ำนี่นะพี่น้องมีซ้ำนี่แหละครับพี่น้องมีพี่นับนะมีซ้ำนี่แหละครับพี่น้องขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งมันมัน เงินทองไหลเข้าเต็มกระเป๋าอึ้งตึงนี่พี่น้องเด้อมักกะกดไลค์ให้แน่แชร์ให้แน่เลขแตกซุมือเข้าซุมือนะพี่น้องเนาะแปดเดือนแล้วนี่เดือนสิงหานี่แตก สิบ สิบเจ็ดมื้อนี่สิบเจ็ดวันยังไม่หลุดเลยเดือนกรกฎาคมก็แตกสามสิบวัน ปีสองพันห้าร้อยสิบหกแตก แปดเดือนยังไม่หลุดเลยปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าแตกสามร้อยหกสิบห้าวันหลุดสี่วันโอ้ยพี่น้องคักดูเดือดดูเดือดเป็นแชมป์ห้าน้อยรบว่าก็ได้แตกซุมือปานนี้เนาะเจ้าอื่นบ่แตกปานนี้พี่น้องสำนักอื่นแตกโดนๆจนแตกมือสองมือแตกทีนี้หนุ่มโชคแตกทุกมือทุกมือแล้วก็หกน้อยพร้อมบ่แม่นสามน้อยเขาก็เจ้าชิวๆสามน้อยของเฮาหกน้อยมัดรวมไปเลยไม่กลัวมีเจ็ดมีแปดก็ยิ่งก็ได้เอาไปเล่นอีกก็ยิ่งแตกอีกเพราะว่าเป็นเป็นสูตรครอบจักรวาลนะพี่น้องเนาะเป็นสูตรครอบจักรวาลสามารถจะเอามาแตกได้มาซื้อน้อยเอาน้ำมาเล่นได้มาซื้อน้อยหกน้อยมัดรวมนี่ น้อยแรกเฉพาะกิจตัวสองกาชาดน้อยสามพิเศษน้อยสี่ปกติน้อยห้า วี ไอ พี น้อยหก สามัคคีนะพี่น้องเนาะเอาไปเล่นไปรูดไปวิ่งเอาเข่าซุมือซุมือได้ซุมือรวยซุมือเงินทำงานเขาก็เก็บไว้เงินนั่น เงินเดือนเขาก็ไปใส่นี่เออเงินเดือนเขาก็เก็บไว้เงินนั่นห้าน้อยเขาก็ซื้อกินซื้อกับข้าวซื้อขนมซื้อนี่นะพี่น้องเนาะ มันก็เงินเดือนเราก็เก็บไปใส่งวดรถงวดบ้านงวดจิปาถะให้ลูกไปโรงเรียนก็มาเอากินบักฮานอยพี่น้องอยากกินทุเรียนก็มาเก็บอยู่นี่อยากกินเนื้อย่างอยากกินกุ้งอยากกินหอยแครงก็มากินอยู่นี่อยากกินปลาหมึกอยากกินปลาค่อใหญ่อยากกินอิหยังบักโมบักแตงโมบักอิหยังก็มากินอยู่นี่พี่น้อง เพราะฉะนั้นกับข้าวรายวันบ่พลาดจักหน่อยนะพี่น้องเด้อคือผมนี่ล่ะหาทุกมื้อวิ่งเอาทุกมื้อได้ทุกมื้อโอเค ไปก่อนพี่น้อง